insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ว่าด้วยเรื่องฉาวโฉ่ สิบตำรวจโทหญิงกับสว เขม็งเกลียวและเลี้ยวเข้ามาหาวุฒิสภา ท่านผู้ทรงเกียรติจะพากันมัวหมอง กลายเป็นสภาของท่านผู้คนเกลียด เห็นว่าตอนนี้ใครที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเจนุชพากันชิ่งได้ก็ชิ่ง โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการกมธ.ศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภาที่มีพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณ สว น้องลุงป้อมเป็นประธาน ซึ่งกมธ.ชุดนี้เป็นชุดที่เคยตั้งสิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และมีหนังสือขอตัวสิบโทหญิงปัทมาสิริรัตน์ผู้เสียหายมาช่วยราชการด้วย และกมธ.ชุดนี้อีกเช่นกัน มีธานีอ่อนละเอียด สว ผู้ที่ถูกคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาเตรียมเรียกไปชี้แจงในวันที่ สิบสอง กันยายนเป็นกรรมาธิการด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อวานมีประชุมสมาชิกส่วนใหญ่ล้วนหลบลี้หนีฉากในห้องประชุม มีกรรมาธิการเข้าร่วมเพียงสองคนจากทั้งหมด สิบเก้า คนซึ่งกรรมาธิการที่เหลือเข้าประชุมผ่านระบบออนไลน์แทน รวมถึงน้องลุงป้อมพลเรือเอกสิทธวัฒน์ก็ประชุมออนไลน์มาจากห้องทำงานเช่นกันเรียกว่าหลบได้หลบจะดีกว่า เพราะคดีนี้เป็นที่สนใจของสังคม แน่นอนว่าเมื่อกระแสสังคมกดดัน ก็ทำให้คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาอยู่เฉยไม่ได้ ฟังว่าจะเชิญให้ธานีอ่อนละเอียดหรือสวมาให้ข้อมูล สมชายแสวงการ สว ในฐานะโฆษกคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา บอกว่าธานีคงไม่ปฏิเสธที่จะมาชี้แจง ยืนยันว่ากรรมการจะทำงานหนักและดำเนินการตามกรอบกฎหมาย ทำอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรน่ากังวล และจะเร่งพิจารณาให้เร็วที่สุด น่าสนใจว่ากรณีนี้ วัชระเพชรทอง อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ มาให้ข้อมูลกับกรรมการเพิ่มเติมอีก สิบหก ประเด็น รวมถึงข้อมูลเรื่องการยกน้ำชาของสวกับสตรีคนหนึ่งที่ปรากฏต่อมาเป็นประเด็นที่ถูกสื่อนำมาถามเห็นว่าสมชายเลี่ยงที่จะตอบโดยระบุว่าเพิ่งทราบเรื่องจากวัชระ แต่ไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อใดและที่ไหน และเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวยังไม่มีข้อมูลต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติม ถามไปถามมาหลายฝ่ายก็เกรงว่าในที่สุดสวสอบสวกันเองจะซูเอียโอบอุ้มช่วยกันหรือไม่ สมชายกล่าวยืนยันว่ากรรมการส่วนใหญ่เป็นประธานคณะกรรมาธิการมีเกียรติศักดิ์ศรีมีความหนักแน่นตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูกเพราะกรรมการจะต้องรับผิดชอบทางสังคมและคดีอาญาทั้งนี้มีบางส่วนพยายามดึงให้เป็นเรื่องการเมืองเพื่อดิสเครดิตสวซึ่งคิดว่ากรรมการจะไม่เล่นตามนั้นและเราทำตามหน้าที่เต็มที่แข่งกับเวลาส่วนมติจะถูกผิดอย่างไรทางกรรมการจะต้องรายงานเข้าที่ประชุมใหญ่วุฒิสภาเพื่อลงมติต่อไปโดยเราจะไม่เอ็นเอียงไปตามกระแส งานนี้จับจากที่สมชายสื่อสารฝั่งพูดแล้วทะแม่งทะแม่งที่ชี้ว่ากรณีสิบตำรวจโทหญิงกับสวมีความพยายามดึงเป็นเรื่องการเมืองเพื่อดิสเครดิตสวยืนยันกรรมการไม่เล่นตามกระแสเดินหน้าทำตามหน้าที่เต็มที่แข่งกับเวลา ฟังแล้วเหมือนสมชายพยายามเบี่ยงเบนประเด็นและยิ่งรู้ความเป็นมาของสมชายกับธานีที่มีความสนิทกันมาตั้งแต่เป็นสวและสนชร่วมคณะกันมาหลายยุคจะอดคิดไม่ได้ว่าคดีนี้เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าก็โปรดติดตามกันต่อไปเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้าที่ ห้า กันยายน เมื่อนิพนธ์บุญญามณีประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมไปสู้คดีประมูลรถซ่อมบำรุงทางอบจ.สงขลาสมัยเป็นนายกอบจ.โดยในวันเดียวกันนี้เขาจะต้องไปขึ้นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตามที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามปอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีไม่จ่ายเงินค่าซ่อมรถบำรุงทางอเนกประสงค์วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทขณะดำรงตำแหน่งอบจ.สงขลาพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คอการเมืองไม่ได้สนใจนักว่าคดีนี้นิพนธ์จะประสบชะตากรรมเช่นไรแต่สนใจว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่ใครจะมาเสียบเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันมากกว่าเพราะขณะนี้ครม.ลุงตู่มีเก้าอี้รัฐมนตรีว่างอยู่สี่ที่นั่งคือเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐสองที่นั่งภูมิใจไทยหนึ่งที่นั่งและประชาธิปัตย์หนึ่งที่นั่งช่วงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวกระทุ้งให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาปรับครม.มาแล้วหลายรอบแต่ไม่สำเร็จเมื่อลุงตู่ถูกสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่โดยลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมานั่งรักษาการแทนนายกจึงลุ้นกันว่าลุงป้อมจะถือโอกาสนี้ปรับครม.ไปเลยหรือไม่ คำตอบจากปากของลุงป้อม คือเดี๋ยวดูก่อน ผมเป็นนายกรักษาการ ไม่สามารถปรับครม.ได้ ต้องรอให้การตัดสินออกมาก่อน หากนายกอยู่ต่อ นายกก็จะมาทำเอง ความหมายของลุงป้อมคือ ตอนนี้ยังไม่ปรับ ต้องรอความชัดเจนเรื่องวาระแปดปีของลุงตู่ก่อน ถ้าได้กลับมาจะปรับหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของลุงตู่ ไม่ใช่รอให้ลุงตู่มาปรับเรื่องปรับครม.นี้จับอาการได้ว่านายกและหัวหน้าพรรคบางพรรคยังไม่อยากปรับครม.โดยบอกว่าเก้าอี้ที่ว่างเป็นรัฐมนตรีช่วย ไม่มีปัญหาเรื่องการบริหารงาน เพราะยังมีรัฐมนตรีว่าการอยู่ แต่ลึกๆแล้วเป็นที่รับรู้กันว่าทุกครั้งที่มีการปรับครม.ย่อมเกิดแรงกระเพื่อมภายใน และเมื่อเกิดแล้วสงบยาก โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ประกอบด้วยหลากหลายกลุ่มก๊วนวิเคราะห์กันตามหน้าสื่อจะเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยมีปัญหาน้อยที่สุด เพราะเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคเอาอยู่ ส่วนสองเก้าอี้ของพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นโควต้าของลุงป้อม ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคและเจ้าของเก้าอี้เดิมทั้งสองคนก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันว่ากันว่าหากตำแหน่งนายกของลุงตู่ต้องหยุดไว้แค่นี้ ผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่แยกตัวออกไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยก็จะหวนกลับพรรคพลังประชารัฐ และคราวนี้เมื่อมีการปรับครม.อาจขึ้นชั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการเสียด้วยซ้ำสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคนั้น ถือว่าเป็นยุคที่มีปัญหาภายในมากที่สุดในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา ก็มีกระแสข่าวว่ามีการเขย่าเก้าอี้ของจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากกลุ่มสสภาคใต้ที่มีเดชอิดขาวทองหรือนายกชายสสสงขลารองหัวหน้าพรรคดูแลภาคใต้เป็นหัวหน้ากลุ่มดูกันในเบื้องต้นเมื่อนิพนธ์บุญญามณีไขก๊อกก็ให้นายกชายขึ้นนั่งแทนตามโควต้าภาคใต้ก็น่าจะจบได้แต่ในความเป็นจริงไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะมีกระแสข่าวว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ในพรรคที่มีตันจิตภัทรกฤษดากรสสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคเป็นหัวหน้ากลุ่มก็เล็งไปที่เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชและยังมีกลุ่มสสในพรรคที่ยังไม่เลิกแซะจุติไกรฤกษ์ก็จะถือโอกาสนี้เรียกร้องให้มีการปรับเปลี่ยนดังนั้นประชาธิปัตย์จึงมีเก้าอี้ที่เป็นเป้าหมายของการปรับครม.ถึงสามที่นั่งคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กลายเป็นเรื่องหนักอกหนักใจ สำหรับจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นอย่างยิ่งแม้ในพรรคจะมีข้อบังคับที่ระบุถึงการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่ก็ตาม แต่ถ้าจุรินทร์บริหารจัดการปัญหาไม่ลงตัว แม้แต่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคของตัวเองก็จะรักษาไว้ได้ยาก ประชาธิปัตย์จึงยังไม่อยากปรับครม.เช่นกัน ต้องจับตาว่าอำนาจการปรับครม.ครั้งต่อไปจะอยู่ในมือลุงตู่หรือไม่ และถ้าไม่ใช่จะอยู่ในมือใคร ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ